วันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธแล้วใช่ไหมครับ ว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของมนุษย์ไปแล้ว ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะฮะไม่ว่าจะอาชีพอะไรหรือเชื้อชาติไหนครับ ทุกคนก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือกันไปทั่วทั้งโลกแล้วครับ แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือค่าใช้จ่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าโทร ค่าอินเทอร์เน็ต ใช่ไหมฮะ เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ แล้วนี้คุณคิดว่าคุณจ่ายค่าบริการเหล่านี้เดือนละเท่าไหร่ครับ บางคนก็จ่ายเดือนหนึ่งสามร้อยห้าร้อยนะครับ หรือเดือนละเป็นพันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าความจำเป็นของแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าจะให้ทุกคนเลือกนะฮะว่าจะจ่ายเท่าไหร่ คุณคิดว่าคุณอยากจะจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยอะไรในราคาแพงหรือราคาถูกครับ ไม่น่าถามใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ทุกคนก็อยากจะจ่ายโทรศัพท์มือถือในราคาถูกทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครอยากจ่ายในราคาแพงอะใช่ไหมฮะทำยังไงครับที่เราจะสามารถจ่ายมือถือในราคาถูกได้ครับ เราก็ต้องมาค้นหาไงครับวิธีการนะครับที่จะใช้โทรศัพท์มือถือในราคาประหยัดนะแล้วมันจะประหยัดเท่าไหร่ถึงเรียกว่าประหยัดครับ ใช้ฟรีเลยเป็นไง ถ้าเราได้ใช้โทรศัพท์มือถือฟรีเลยเนี่ยดีไหมครับ ประหยัดถึงขั้นฟรีเลยนะผมว่าทุกคนก็สนใจจริงไหมครับ แน่นอนครับ อยู่ๆจะใช้ฟรีคงเป็นไปได้ครับ มันต้องมีระบบหรือมีซอฟต์แวร์ครับที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยครับได้ใช้มือถือในราคาประหยัด หรือใช้มือถือฟรีนั่นเองนะครับ และบริษัทของเราครับ Top Up to List ครับ เราเป็นบริษัทที่เป็นผู้คิดค้นนะครับ นวัตกรรมนะฮะและเราได้พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าระบบ ITS ครับ หรือ ITS Technology นั่นเองครับ ย่อมาจาก Intelligent Top Up System ครับ ซึ่งเจ้า ITS เนี่ยแหละครับ มันคือซอฟต์แวร์นะครับ ที่จะใช้ในการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ครับ เมื่อเราพูดถึงเรื่องฐานข้อมูลขนาดใหญ่แล้วเป็นไงบ้างครับ หลายคนอาจจะงงนะครับ มันคืออะไรนะครับ แต่ถ้าพูดคำว่า Big Data นะครับ ทุกคนก็พอจะนึกภาพออกครับ บริษัทไหนนะครับ ที่เขามีฐานข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data นะครับ บริษัทนั้นรวยแน่นอนครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับทำอย่างไรครับที่พวกเราในฐานะที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย จะมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของ ใน Big Data หรือฐานข้อมูลขนาดใหญ่ มันก็จะต้องมีเครื่องมือจริงไหมครับ เครื่องนี้เครื่องมือที่ผมพูดถึงก็คือตัวซอฟต์แวร์ก็คือระบบ ITS นี่เองนะครับ และเจ้า ITS เนี่ยนะครับ มันมีคุณสมบัติก็คือมันสามารถที่จะทำให้โทรศัพท์มือถือนะครับ ของพวกเราเนี่ยที่เราถืออยู่ในมือกันทุกคนนี่แหละครับ สามารถที่จะ กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ นะครับ แล้วก็ต่อยอดนะครับทำเป็นธุรกิจนะที่เป็นตัวของคุณเองได้เลยครับ บนฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่คุณได้สร้างขึ้นนั่นเองครับ ผมก็ จะยกตัวอย่างของธุรกิจหนึ่งนะครับที่ สร้างประโยชน์หรือสร้างความร่ำรวยจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งพวกเราทุกคนก็คงจะรู้จักกับ บริษัทนี้ดีนะครับ นะฮะบริษัทก็คือ บริษัท ไลน์ ครับ วันนี้ทุกคน เล่น ไลน์ กันนะครับ ไลน์ เนี่ยครับ เขาเป็นธุรกิจที่สร้าง รายได้หรือผลกำไรจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ครับ นะฮะ ปัจจุบันนะครับ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับโอ้เล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยฮะ คนไทยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เล่น ไลน์ กันประเภท แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ครับ ของคนทั้งประเทศนะฮะ ลองคิดดูนะครับ อยู่ๆ ไลน์ ก็มาประกาศครับว่า ไลน์ มี ผลกำไรปีหนึ่งนับหมื่นหมื่นล้าน หลายคนก็งงสิครับว่าเอ้า ไลน์ เอากำไรไปจากไหนอ่ะเราไม่เคยเสียเงินให้ ไลน์ เลยแม้แต่บาทเดียวอ่ะ ไลน์ เขา เอาแอปมาให้เราโหลดเล่นฟรีนี่ นี่แหละครับ คนฉลาดเขารู้วิธีการหาเงินนี่ครับ ไลน์ สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาครับ นะฮะแล้วก็มาให้พวกเราเนี่ยโหลดเล่นฟรีครับ นะฮะเพราะแอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยเอาไว้สำหรับเรามาแชทคุยกันจริงไหมครับ อ่านะครับพอเราโหลดมาปุ๊บเราก็ต้องลงทะเบียนครับ ทันทีที่เราลงทะเบียนนั่นแหละครับคือการที่เรามอบฐานข้อมูลหรือข้อมูลส่วนตัวของเราให้กับบริษัท ไลน์ ไปเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อ ไลน์ รวบรวมรายชื่อนะครับฐานข้อมูลขนาดใหญ่ได้แล้ว ไลน์ ก็เอาพวกเรานี่แหละครับนะแพ็คใส่กล่องขายนะครับ ขายให้ใครครับก็ขายให้กับบริษัทหรือธุรกิจที่เขาต้องการจะใช้ฐานข้อมูลเหล่านี้นะครับนะฮะบริษัทเขาอยากจะส่งข้อมูลนะครับส่งข้อความส่งประกาศส่งโฆษณาให้กับคนนะครับครั้งละมากๆอย่างเงี้ยครับ นะฮะเขาก็จะใช้บริการหนึ่งของ ไลน์ ที่ชื่อว่า ไลน์ แอด ครับ ไอ้บริการ ไลน์ แอดนี่แหละครับ ก็คือเขาพิมพ์อยากจะส่งอะไรพิมพ์ครั้งเดียว กดปุ่มเดียวเท่านั้นแหละครับ มันสามารถจะส่งโฆษณาหรือส่งข้อความไปให้กับคนจำนวนมากครั้งละหมื่นคนแสนคนล้านคนเลยครับ แน่นอน ไลน์เขาก็เก็บค่าบริการครับ จากการใช้บริการ ไลน์ แอดนะครับ จากบริษัทต่างๆเหล่านั้นนะครับ ที่อยากจะใช้ ไลน์ แอดในการทำธุรกิจครับนะซึ่ง ไลน์ ก็จะมีแพ็กเกจนะครับนะไม่ว่าจะเป็น Basic แพ็กเกจ Pro แพ็กเกจ Pro Plus นะครับ ก็เก็บเลยครับ สี่สิบ เหรียญ แปดสิบ เหรียญ หรือ ร้อย เหรียญนะครับ โอ้โห เดือนหนึ่งนะครับ เป็นพัน สองพัน หรือเดือนละเป็น แปดพัน นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า บริษัทไหนนะครับ อยากจะส่งข้อมูลครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ จะให้มันนั่งพิมพ์ส่งทีละคนทีละคนเนี่ย มันไม่คุ้มครับ เขาส่งทีเดียวส่งถึงคนทีหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลยครับ เพราะฉะนั้นครับ บริษัทเหล่านั้นก็ยินดีจะจ่ายเงินให้กับไลน์ครับ ไลน์ออกมาประกาศ เห็นไหมครับว่าไลน์นะครับ มีกำไรผลประกอบการนะครับ ปีหนึ่งเป็นหลายหมื่นล้านครับ แล้วเมื่อไลน์มีฐานข้อมูลใหญ่แล้วไลน์ก็สามารถที่เอาไปทำอะไรครับ โอ้ต่อยอดได้หลายอย่างเลยนะครับ มีลูกค้าในมือแล้วนะครับ ไลน์ ที วี นะครับ ไลน์ Pay นะครับ หรือแม้แต่ ไลน์ แมน ส่งของ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือตัวอย่างของธุรกิจที่เขาสร้างประโยชน์สร้างผลกำไรจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ แล้วพวกเราล่ะครับ นะคนธรรมดาครับ เราจะไปนั่งสร้างเครื่องมือแบบนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับ Top Up to Rich เราได้ สร้างเทคโนโลยี ITS ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับนะฮะแต่สิ่งที่ Top Up to Rich คิดนะครับ อาจจะแตกต่างจากธุรกิจอื่นๆ เราคิดว่าเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะครับทำยังไงครับ ที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ ทุกๆคนได้มีโอกาสได้ใช้ ITS หรือเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นเนี่ยในการสร้างประโยชน์สร้างความร่ำรวยครับ เราจึงเอา ITS นะครับนะครับ เอามาทำการตลาด ซึ่งแตกต่างจากการตลาดนะครับของบริษัทอื่นๆทั่วไปครับนะฮะซึ่งการตลาดที่ มีประสิทธิภาพ การตลาดที่จะสามารถเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เป็นเจ้าของ การตลาดที่สามารถที่จะแบ่งปันความร่ำรวยให้กับผู้คนจำนวนมากนั้นนะครับ ก็คือการตลาดที่เรียกว่าการตลาดแบบเครือข่ายครับ นะฮะการตลาดแบบเครือข่ายเป็นการตลาดแบบเดียวเลยครับ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของในเทคโนโลยี แต่สำหรับในประเทศไทยครับ บริษัทที่จะทำการตลาดในรูปแบบของการตลาดเครือข่ายนั้นนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องได้รับอนุญาตครับ จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนั่นเองครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะครับสำหรับในประเทศไทย บริษัทไหนถ้าไม่ได้รับ ใบอนุญาตขายตรงจากสคบ แล้วมาทำการตลาดในรูปแบบของเครือข่ายนะครับ ก็จะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะครับ ที่เรียกว่าธุรกิจแชร์ลูกโซ่ไงครับที่ถูกจับกันนะครับมากมายนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญครับ Top Up Tourist ครับเราได้รับใบอนุญาตขายตรงเมื่อวันที่ สิบ มีนา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ และก็ในใบอนุญาตขายตรงของ Top Up Tourist ครับระบุชัดเจนว่าสินค้าของเราก็คือซอฟต์แวร์เบ็ดเสร็จ แอปพลิเคชัน ITS ครับ ซึ่งเราเป็นบริษัทเดียวเลยนะครับ ที่ได้รับใบอนุญาตขายตรง และมีสินค้าเป็นเทคโนโลยีครับ เพราะฉะนั้นครับขอให้ทุกท่านนะครับมั่นใจได้ครับว่าวันนี้ท่านได้เข้ามารู้จักนะครับ และเข้ามาร่วมธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตามที่สคบเขาเป็นผู้กำหนดอย่างแน่นอนครับ